สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ <coughs> อืม ยามมื้อเช้าเฮ็ดแนวเก่า เอาอาหารให้ปลาแล้วก็สิรดสวนค่ะ เอ้า เพิ่นคือบ่ปิดน้ำคลองน้อ น้ำเข้าสาเต็มเลยบัดนี้ อืม เบิ่งมันสิล้นขอบสาแล้วบัดนี้ อืม ปลามันสิบ่กระโดดออกบ่บัดนี้ อืม มันหลายโพดน้ำ มื้อนี้ฟ้าหลัวๆ บ่ค่อยลมปานใด <coughs> แต่ว่าเที่ยงเที่ยงมานี่ร้อนแท้เดะพี่น้อง ยามมื้อเช้านั่นพออยู่อยู่ แต่ว่าเที่ยงเที่ยงอะโอ๊ย เบิ่งต้นสักต้นนี้แหม จั่งแม่นเพิ่นแตกงาม หลังจากมันโล้นแล้วมันก็สิต่อยอดจั่งซี้ค่ะ เนี่ยลมเริ่มมาละ ต้นนี้โล้นไปละ นะคะ ข้าวเริ่มเหลืองละ เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว มื้อนี้หมาน้อยบ่แล่นนำก้น ให้กินข้าวแต่เช้าเช้าพู้น สิได้ตำบักถั่วแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ นะ สิได้บักถั่ว เอ้อ เห็นบ่ บ่ได้ฉีดยาก็หน่วยบ่ใหญ่ปานใด มันเป็นฟ้าหลัวๆไหมคะพี่น้อง มัน อันนี้ สิเก้าโมงแล้วนะคะ มันก็เป็น เป็นครึมๆ เป็นจั่งใดดอก <coughs> โอ้ ฝนสิตกบ่ แต่ว่าเขาว่าวันที่สิบเก้า ยี่สิบเด้อค่ะ ฝนสิตก ว่าพายุว่าซั่น แต่ว่ามันสิมาทางบ้านเราบ่ หรือมันสิไปทางอื่นเนาะ <coughs> โอ้ย เป็นหวัด นี่ค่ะ สองอาทิตย์ที่แล้วหัวโล้นนะคะต้นนี้ เนี่ย ผ่านไป อวบว่าซั่น ลางเทื่อคันบ่มาเบิ่งมื้อหนึ่งนี่ โอ้ย เห็นชัดเจนนะคะ ต้นไม้แต่ละต้น หญ้าหลายก็คุมไป เอ้า คุม บ่ให้มันแห้งแรง คันแห้งๆ บ่เห็นอัน บ่เห็นหญ้า บ่เห็นหยังก็แห้งแห้งแห้งแล้งไป ยามมันยามแล้ง นี่ค่ะ มะค่าโมง ที่เป็นตออยู่อาทิตย์ที่แล้ว เห็นบ่คะ แตกใบล่ะ อืม ที่ลูกสาวถามว่าแม่ต้นไม้ที่หนูเพาะเม็ดมันโตหรือยัง เราก็มาหาต้นนี่แหละค่ะ ที่เราถามหามะค่าโมง มะค่าโมงอ่ะ เริ่มแตกใบ อืม จักหน่อยเขาก็ได้เกี่ยว นี่ค่ะ พะยอมก็แตกยอด พะยอมสักเนาะค่ะ พะยุง พะยอม ไม้สัก ไม้แดง อืม เนเปียก็แตก แห้งเกี่ยวแห้งแตกค่ะ มันสิอยู่ได้หลายปีอยู่นะคะ เนี่ย ได้เกี่ยวให้งัวอีกหลายปีอยู่ จั่งสิได้ปลูกใหม่ ค่ะแม่นว่าเราสิปลูกอีก แตกกิ่งแตกหยัง <coughs> เมื่อวานนี่บ่ได้หดเบิดเด้อค่ะเมื่อวานนี่ ไปธุระหดฮอดหม้องนี้ หดฮอดแถวต้นบักหุ่งบักหยังนี่ ก็เข้าเมืองเลยบ่ได้หดทั้งเบิด หดแต่ต้นไม้ม่วนมันสิตายม่วนมันต้นไม้กินเนาะ ต้นไม้ป่าเมื่อวานนี่บ่ได้หดเบิด แถวนี้มันมันมันเป็นแห้งๆนะคะมันต้องรดน้ำหลายแหน่ ม่วนข้าวโพดข้าวหยังเนี่ย <coughs> อืมก๊อกตัวนี้น้ำหยด เป็นอ้าวๆค่ะ อ้าวๆเหนียวๆตัว สิฝนอีหลีบ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่งแม่น้อย หือ รอดฟ้ารอดฝนให้ได้กินหมากกินหน่วยเด้อ ได้ปลูกลงดินแล้ว เจ้าธรณีซอยรักษาลูกเต้าโอ้ย หดมากกว่าสิใหญ่เนาะเลี้ยงมากกว่าสิใหญ่ หวังได้กินหมากกินผลหวังได้ชื่นชม ออกดอกล่ะ สิออกฟักแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เนี่ยลมเย็นโซยๆมาละ ทางท้ายห้วย นี่หาฟังเนี่ย นี่ก็ไม้ป่าคือกันค่ะ แต่ว่าแม่น้อยบ่ได้หดไปในฝั่งนี่ เพราะมันมีแต่ไม้ป่า มันหิมห้วยนำ ก็เลยบ่ได้หดไป แต่ว่ามันก็เห็นต้นไม้โผล่อยู่นะคะ นะคะ มีพะยูงตะเคียนต้นสัก มะค่าโมง มะค่า ยางนา นะคะที่เห็นอยู่น่ะ มันก็บ่ทันได้ใหญ่แรงเนาะในกล้องมันอาจสิแนมบ่เห็นแต่ว่าก็ขึ้นสูงอยู่ <coughs> โอ้ยเจ็บคอพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิไคแหน่ <coughs> เอ้ย เป็นหวัด กลัวสิเซา สิเริ่มหดแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ เอางั้นแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ